ครับ เอฟ ซี ครับผมมื้อนี้ครับมาที่ปูสีเนาะครับเนาะ เอฟ ซี ครับผมมาฮอดมาถึงแล้วครับ เอฟ ซี ครับผมก็ เอฟ ซี ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อทางช่องเป็นสื่อกลาง เสนอไว้เป็นเพียงแก่แนวทางเท่านั้นนะครับเนาะมื้อนี้เฮามาพอ เด็กพิเศษคือเด็ก มีเส้นนะครับ เอฟ ซี ครับผมเป็นเด็กน้อยมีเส้นนะครับเนาะเพิ่น เคยบอกเลขถือมาหลายงวดแล้วเด้ครับ เอฟ ซี ครับ มื้อนี้เพิ่นก็มานั่งอยู่ มาขอโชคคือกันแต่ว่าผู้นี้ถ้าบอกงวดที่แล้วก็ว่าบอกซีซีออกตรงๆครับ เอฟ ซี ครับผมมาฟังงวดนี้ว่าเพิ่นสิบอกตัวใด เพิ่นกำลังเล่นอยู่เด้อครับเด้อ สิได้ ให้เพิ่นเว้าสู่ข้าเพิ่นเว้าเนาะครับเนาะข้ามีโชคมีลาภข้าเพิ่นได้เว้าให้ฟังครับ เอฟ ซี ครับผม เอา สวัสดีครับ
ครับก่อน
สวัสดีครับผม
ครับก่อน ครับผมก่อน
สวัสดีครับโอ้ยกินลูกเดียวครับเอฟ
ครับก่อน
ซี ครับผม
ครับก่อนคร
โอั้เก่งแท้วะเก่งแท้วะอ่าไม่มีอนาคตนี่
บ
อ่าสีลุ่งโลดตัวนี้
นั่งดีๆนั่งดี
อนาคตสีลุ่งโลดตัวนี้
ๆบอกตาหน่อย
บอกตาหน่อยลูกหวยออกตัวไหน ฮะ ฮะ
สี่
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 สี่อะไร อะไรนะ สอง
สองโอ้
ฮะ
เออ
สี่สอง
ออกแค่บ่ ออกแจ๊
ออกแต้ เอา ฟังเลยครับเด้อ
ไทยไทยหรือลาวลูก
ฮะ ว่าจังไดเกาะ
เอาขึ้นไปไกลแล้ว
งวดว่างหันมันก็บอกเล่าเนี่ยเราไม่ได้ออกไทย
เออ
มันก็ถอยไปไกลแท้
ฮะ เปลี่ยนคือถอยไปไกลเถอะลูก
ไทยหรือลาวบอกตาไหม เอา
อีหยังเกาะ เพิ่นว่าหยังเกาะ เล่า
เออเราหันกับว่าเล่า
ลองถามว่าเล่าวหรือไทยดู
ติ
ลาวลาวหรือไทยลูก
ไทย ไทยบ่บาดนี่
นำทั้งไทยทั้งลาว
โอ้ หึ
มามาเปลี่ยน
งวดว่างหันย้ายไว้กันนำเล่าวก่อนนั่นละซีซี
มาเปลี่ยนมาเปลี่ยน น้องเมย์
เออ
มันนำไทยน้ำกลนเป็นตำหมัน
น้องเมย์
ออกแท้เลยว่าท่าน เนาะ โอ้พูดนะครับบอกเลขแล้วไปเต้นเดือบเดือบอยู่บนบาทนี่
เมตร
เออ ออกแท้บ่ลูก แท้
แท้
อืม
ถือว่า
ตัวไหนก็ลูกตัวไหนก็
นี่นี่นี่แม่แม่แกะให้แม่แกะก่อน
ฮะ
แม่แม่แกะให้ก่อนนั่งดีๆ
เออ ตัวไหนก็ตัวไหนก็
เดี๋ยวหันไปบอกตาไหม
อืมอืม
สีอะไร
สองจี
สองสี่ โอ
ออ้กไหม ออกบ่
ตึม
ตึมเลย
ออกตึมเลยนะ นี่ ป้าถูกโอ้ยว่าแห้งปวดเป็นตื่น เออโอ้โอ้มัมมัมโอ้กินลูกเดียวครับพี่ครับผม อยู่กับคุณแม่ ฮะมาได้เกาะ
อ๋อ ไม่
ใน
โอ้มีใน โอ้ที่ว่ามันบอกเลขใน
<laughs>
หู
ยิ้มยิ้มยิ้มหวาน ยิ้มหวานแน่เร็ว
ได้ยิ้มบานจังได ได้รับตามิมิบใจเบิ่นมั้งรับตามิมิบ
เอ๊ะ เอ๊ะ เอายักคิ้วให้ดูสิ ยักคิ้วให้ดูสิ อืม อืม โอ้งวดที่แล้วบอกตัวใดก่อน
ซีซี
ซีซี เออ งวดนี้มาบอกสองซี แมนบอ ฮะ
เลขไหน
โอ้เลขไทย
แม่นบ่
ใครเอาใครเอาได้อยู่
ออกบ่
เหนียวมากบ่หมอ
ว้า
ไปถาม
โอ้ สิเดน้ำหอดบ้านวันนี้ละ บอกเลขมันแม่น ฮะ
เราจะใกล้ยาว ใจใจเล่าใจยาว
ได้มากก็ซื้อเนาะ
โอ้
ใจยาวใจยาว
ออกไต้เล่าไต้เล่า อืม
นั่งลงดีๆ
มันได้สามใบ
อืม
ไม่ไม่แกให้
อ่าตัว
ไม่ไม่แก
น้องเอียงครับ
เมสซี่ครับ
ฮะ
เมสซี่
เมสซี่ โอ้น้องเมสซี่ เออ บอกจองจี ใต้ ใต้ป้อมเด้อครับพี่ครับฟังเด้อ บ่ได้ยินก็เงียงหูฟังเอาเด้อบาดนี้เพราะว่าน้องเพิ่นเล่นเนาะครับเนาะ บอกใต้ อ๋อ ใกล้ที่ฮอดแล้วเพิ่นที่ให้โชคกับเพิ่นเคยให้โชคจักอันนั่นแล้ว เพิ่นเคยให้โชคจังหวัดแล้ว
งวดเมื่อกี้เนี่ย
เพิ่งให้เมื่อเมื่อกี้นี่
จ้ะ
อ๋อตั้งแต่ก่อนนี่อ้ายให้เป็นผู้ให้
แม่
อ๋อต่อมาบัดนี้เนาะ
งวดว่าหันเขาเทิงอายเทิงน้อง
เขาทั้งอ้ายทั้งน้อง
จ้ะ
ปาดตู้
บอกเราเนี่ยไอ้ได้ตัวใดไม่ป้อนนั่นเรามาสัมผัสมันก่อนเรา
อืม เออ โอ้อัน
จำได้ครับได้มาหอด
ไอ้เด้ โอ้ไอ้ได้สามสองแต่ว่า อันจุดธูปได้เจ็ดห้าหนึ่ง
ทูบเล่าได้เจ็ดห้าหนึ่ง
เออแต่ว่า
วันนี้
พอไว้ไปไปลงกัน
ทูบมือวันเล่ามือวันที่สามสิบ
อืม
พ่อไสวเอาไปลงวันที่หนึ่งเนาะมันไปออก
เออเลยไปออกวันที่หนึ่ง
โอ้ไปออกวันที่หนึ่งเสยเลย
ออกวันที่หนึ่งเสยหาหนึ่งเล่า
ว้า เออ โอ้
น้ำพ่อไสวล่ะเขียนวันที่
เออ มันก็ได้ไปออกคุณ
เงี้ยครับ ผมยังเว้า กับแม่มังกรอยู่ว่า
เออ
เพิ่นคือเอาเลขมังกรจุดวันที่สามสิบไปเขียนวันที่หนึ่งเนาะมันเนาะ
โอ้เป็นลาวเป็นไทยเด้ก็บอกอยู่เด้ในคลิปก็ว่าเป็นลาวเป็นไทยเด้อเด้อ อ่าบัดนี้น้องโอ้ยลืมซื้อหยังก่อน
เมสซี่ครับ
เมสซี่ โอ้ยยังมันเอิ่นยากเด้อเลขอันโอ้เลขว่าซั่นว่าอันซื้อนี่เนาะกับเปลี่ยนซื้อไหมได้บ่ครับนี่เมสซี่
เรียนมา
เออ เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นตัวไหนเปลี่ยนเป็นหยังครับ
ไม่ได้แล้วพ่อมักนักฟุตบอลพ่อมักเมสซี่
หนูชื่อเด็กชายอะไร เด็กชายอะไรคะ
พ่อมักเมสซี่
เด็กชายหยัง
มีแต่สองลูกเดียว
ไปแล้วชิน
เออเออ
ไปแล้วชิน
โอ้เพิ่นซื้อสิ้นซื้อเล่น
เมคินครับบอซื้อแท้ซื้อ้ซื้อเหรียญซื้อเมเมซี่
โอ เมสซี่แต่ซื้อดีไม่คิน
ครับ
ห่วย ผู้ใดยินซื้อนี่อย่าไปอยู่ใกล้เด้อ น้องเมคินว่าซั่นว่า อู้จึง
เอามามันหมดแล้ว
อืม
เอาไหม
อืม
เอาไหม เอาไหม
โอ้
อันนี้ไม่
เพิ่นบอกเลขแม่นครับพี่ผมอ่าเพิ่นที่มาอยู่นี่เป็นประจำโดนแล้วมาอยู่นี่ หลายงวดแล้ว โอ้อืม อืม พอไหวยุ่มไว้แล้วสองสี่สี่สอง
ควรเอาจานไว้พ่อแน่
ยุ่มไว้ตะโดนแล้ว
จานอยู่ไหนจานอยู่หันนี่บอกเนี่ยยกยากแค่
อ่าสำหรับ อ่าของน้องเมคินและน้องเม็ดซี่ครับ เอฟ ซี ครับผมเมื่อนี้เพิ่นบอกเลขเนาะครับเนาะ อ่าสองสี่ตัวเดียวครับ เอฟ ซี ครับ สองสี่ตัวเดียวนะครับเนาะอ่า เม็ดซี่เมคินโอ้เอาทูบมาอีกอ่ะ โอ้พุ่นอ่ะคือเก่งเดี๋ยววะ
แม่จะจุด ย่างเดียว
อืมเอาทูบมาให้กับเก่งพุ่นน่ะ แนวทางของ
พอแล้วอันนี้ไปไว้ทางใต้อันนี้เอาไว้ทางใต้ได้ลูกเด้อเอาไว้ทางใต้
งวดที่แล้วบอกถือซีซี กระถามแบบเดียวกันนี่แม่นบ่ว่าออกแท้บ่แม่นบ่ เพิ่นก็ว่าออกแท้
แมน
อืม โอ้ เด็กมีเส้นครับยูซี่ครับผม เฮ้ไม่ยังขนาด
ของไฟไฟ
เฮ้ โอ้เลขหยังอะเลขหยัง เป็นเลขอย่างเดียว
ตาเป็นเลขอย่างเดียวน้องเมธเอาทิชชู่มาเช็ดมือก่อนนี่
เออเออ
นะทิชชู่นั่นเด้อ
เออเออ
อ๋ออันนึงอันนึง
โอ้สิได้ซื้อให้เพิ่นแล้วนี่
โอเคมา
อ่าเลขตัวนี้ซื้อเพิ่นแล้วสองสี่นี่ ว่าสิเอาสองสองสี่เด้มาที่แรกก็ถามหาสองสองสี่เด้
ว่าสิขาย ว่าสิขายต้องเก็บเวลาสี่สองสองสี่ยังพอดีเลย
ฮะ อันที่แรกคอยก็ถามหาสองสองสี่เนาะ
แมน
สองสอง
เออ
ผมเลยบอกพ่อเอาสี่สองสี่เนี่ย
สี่ อยู่แผงอ่ะสองสองสี่
เออ มีบ่เอามาทำไมคอยถามหาตะรุนละมั้ย
เพราะว่าสองสองสี่ผมมีแต่สี่สองสี่
เออ
มานี่พ่อน้องมาบอกผมเลยดึงเอาไว้เบิดเลย
พี่
สี่สองสองสี่นี่ผมเลยดึงเอาไว้
โอ้ดึงไว้หมดแล้วอืมอ่าเออ สองสี่สองสองสองสี่ อ่า เอาครับ เอฟ ซี ครับผมสำหรับน้องเมสซี่นะครับบอกสองสี่ตัวเดียวครับ เอฟ ซี ครับผม
มึงดูแล้วพ่อเอาไปสิบสองล้านด้วย
เพิ่น ดิ โอ้สิบสองล้านเลย โอ้ข้างหน้าเลขหาบีตั้งหากห้าสี่ห้าสองสองสี่ นี่ยังอีกเนี่ย
สองสองสี่ใบหนึ่ง
เออเอา หนึ่งสองหกสองสองสี่ได้อีกสามใบ เอาไว้แล้วเรียบร้อยครับ เอฟ ซี ครับผมเดี๋ยวให้ เอฟ ซี เบิ่งก่อนเอาไว้เอาไว้เลยเลยครับเด้อน้องเมสซี่เพิ่นบอกเมื่อกี้ครับ เอฟ ซี ครับ สองสองสี่นะครับนะเดี๋ยวสีลงตัวเลขไว้เพิ่นครับ เอฟ ซี ครับผม เอาครับ เอฟ ซี ครับน้องเมสซี่นะครับน้องเพิ่นบอกสองสี่ตัวเดียว ออกแท้บ่แท้ว่าสั่นครับ เอฟ ซี ครับผม แนวทางนะครับมาพอเพิ่น ครับได้ ช็อตเด็ดจากน้องแม็กซี่ครับ เอฟ ซี ครับผมอืมหรือว่าอ่าน้องเมคินนะครับเด้อเพิ่นซื้อเต็มๆเพิ่นนะครับเนาะอืมเอาโศกหมานร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีครับอ่าเด็กมีเซ้นส์ครับ เอฟ ซี ครับผมอ่าบอกเลขงวดที่แล้วก็ซีซีเข้าตรงๆสองตัวครับ เอฟ ซี ครับผมเพิ่นเพิ่งหัดเว้าเนาะครับเนาะเอามากระจัดกัดกระพานด้วยครับเด้อกันมากันชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับทีมงานพ่อไสวพารวยนะครับ เอฟ ซี ครับผมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเนาะให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับทางช่องเป็นสื่อกลางเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นครับผมขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับสวัสดีงามครับ